Subaru XV นะครับวันนี้ติดตัวชุดกล่องพร้อมคานขวางของทาง Thule นะครับผมตัวคานขวางจะเป็นรุ่น Wing Bar นะครับ Evo นะครับสีดำส่วนตัวกล่องก็จะเป็นตัว Thule Force นะครับ XT Size S นะครับผม ดูตัวกล่องนะครับ ตัวกล่องตัวนี้จะเป็นตัวสีผิวดำด้านนะครับผมมีระบบกุญแจล็อกกันขโมยเปิดปิดได้2ฝั่งนะครับผมมีกุญแจล็อกทั้ง2ฝั่ง ตัวกล่องจะเป็นผิวด้านนะครับผมจะลายวัฒน Kevlar นะครับผม ลูกค้าสามารถเปิดท้ายรถได้นะครับไม่ชนตัวกล่องนะครับผม ตัวขาจับที่ยึดกับตัวคานนะครับจะเป็นระบบก้ามปูนะครับผม สามารถหนีบจับกับคาน wing bar ได้นะครับคานรุ่นอื่นก็สามารถหนีบจับได้นะครับผม นี่จะเป็นตัวขาจับนะครับ จะเป็นจับกับตัวบาร์บนหลังคาเลยนะครับผมไม่ต้องเจาะไม่ต้องดัดแปลงนะครับผมมีกุญแจล็อกกันขโมย ลูกค้าสามารถขับขี่เร็วได้ตามปกตินะครับผม แล้วก็บรรทุกน้ำหนักในกล่องประมาณเฉลี่ย100 โลนะครับ ใส่กระเป๋าลากนะครับถุงผ้าอย่างนี้ได้หมดนะครับผม โอเคครับสำหรับ Subaru XV นะครับติดชุดกล่อง Thule นะครับ Force XT Size S ครับผม